สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คนมีข่า channel จะพาเพื่อนๆมาชมการ เพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายด้วยการควบแน่นนะครับ ดูขึ้นฉ่ายในฟองน้ำของเราปลูกได้ปีนี้เข้าวันที่7แล้วนะครับ ดูขึ้นฉ่ายเขาเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมเพาะด้วยการควบแน่นนะครับ เพราะด้วยการควบแน่นนี่พืชจะเจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะครับ ดูฟองน้ำยังขาวอยู่เลยนะครับ แค่ไม่กี่วันครับ พืชก็อุดมสมบูรณ์นะครับ หลังจากที่ เพาะไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็เริ่มแตกออกมา เราก็ เริ่ม เอามาออกแดดนะครับ ให้เขาได้รับแสงไม่ให้ พืชเขา ยืดตัวนะครับ ดูรากกันครับ รากขึ้นเยอะเลยนะครับ ปกติขึ้นฉ่ายนี่รากจะไม่ค่อยแตกออกมา ต้องใช้เวลานานนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ10กว่าวันนะครับรากถึงเขาจะแตกออกมาได้ ครับ หลังจากที่รากออกมาขนาดนี้แล้วก็ ให้ปุ๋ยครับให้ปุ๋ย AB ผมให้ปุ๋ย AB 3 cc ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เพื่อให้เขาได้รับประทาน ปุ๋ยอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อนๆก็ใส่น้ำให้เยอะๆนะครับ ประมาณครึ่งกระบะนะครับ ถ้าใส่น้ำน้อยนี่ รากเขาจะงอนะครับ มันจะไม่สมบูรณ์ กว่าเขาจะฟื้นตัวได้ก็ใช้เวลาอีกนาน ถ้าอย่างเงี้ยรากเขาจะเจริญเติบโตได้ดี หลังจากที่ เราใส่น้ำปุ๋ย AB แล้วก็ ให้เขาได้รับแสงเต็มที่นะครับ เมื่อเขาได้รับแสงเต็มที่แล้วก็รากเขาออกมาเยอะๆแล้วก็ ใบแท้ออกมาสัก3ใบนะครับ ก็จะเริ่ม เอาลง ลังโฟมนะครับ ถือว่าการเพาะด้วยการควบแน่น ต้นพืชก็โตเร็วอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอกวิธีการควบแน่นนะครับ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยนะครับ การเพาะเมล็ดขึ้นฉ่าย นะครับ รากก็เริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ได้ประมาณแค่ 6-7 วันเองนะครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ฟองน้ำยังขาวอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ครับฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการควบแน่น เมล็ดพันธุ์ผักทุกชนิดเลยนะครับ ขอบคุณครับ